วันนี้เราจะไปดู ด้านในบ้านนะคะ ไป ด้านในบ้าน อ้าว เปิดประตู ไป นี่ อันนี้เป็นห้องรับแขกนะคะอันนี้ก็เป็นฝ้าหลุมซ่อนไฟนะคะยังไม่เสร็จดีเลย นี่นะคะห้องรับแขก เป็นฝ้าหลุม ในบ้านก็เป็นสีเทานะคะแล้วก็มีโคมไฟนะคะ มาดูห้องนี้นะคะ นี่ ห้องนี้ก็เป็นฝ้าหลุมนะคะฝ้าหลุมเหมือนกัน นี่ ห้องนี้มีห้องน้ำด้วย มาดูห้องน้ำกัน นี่ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำนี่ ห้องน้ำค่ะห้องน้ำห้องนี้มีห้องน้ำอยู่ในตัวนะคะนี่ห้องน้ำ ไป ไปไป ไป ไป นี่เปิดมาเป็นห้องครัวนะคะห้องครัว ดูห้องครัวนะคะ นี่ ห้องครัวคิตตี้นะคะนี้คุณแม่ก็ดีไซน์เองนะคะ ยังไม่เสร็จดีนะคะนี้ ห้องครัวคิตตี้ของน้องมีตัง อันนี้ก็เป็นห้องนอนห้องที่สองนะคะ อันนี้ก็เหลือ ติดม่านติดเหล็กดัดพวกนี้นะคะยังไม่เสร็จนะคะภายในก็จะเป็นประมาณนี้ นี่อันนี้ห้องน้องมีตัง อันนี้ห้องน้องมีตังนะคะ ไปห้องนอน ห้องนอนห้องที่สามนะคะ ไม่มีห้องใคร อันนี้ไม่มีห้องใคร นี่ ห้องนอนนะคะอีกห้องหนึ่ง ห้องนี้ไม่มีใครเป็นเจ้าของห้องนี้นะคะ นี้มาดู ห้องน้ำห้องน้ำอีกหนึ่งห้องนะคะอันนี้ห้องเล็ก ใครเปิดน้ำนี่นะคะอันนี้ห้องหนึ่ง หมดแล้ว เหลือติดผ้าม่านนะคะยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จภายในก็จะประมาณนี้นะคะ ภายในก็จะประมาณนี้